มาถวายแม่ตาลูก จ้าจ้า
นะโมตัสสะภะคะวะโต
นั่งไหว้นะลูกนะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิ มะยังพันเต
อายังพันเต
วารุเจติยะ
วารุเจติยะ
สัปริวารานิ
สัพพิยาลานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
วารุเจติยะ
วารุเจติยะ
สัปริวา รานิ ปฏิคันหาตุ
ติคาหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
เจดีย์ทราย108
เจดีย์ทรายร้อย
พร้อมทั้งของบริวาร
บริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
เหล่านี้
แก่พระสงฆ์
พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์จงรับ
ขอพระสงฆ์จงรับ
เจดีย์ทราย108
เจดีย์ทราย 108
พร้อมทั้งของบริวารเหล่านี้
ของบริวารเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
เพื่อผู้ที่ล่วงลับไปแล้วด้วย มีนามว่า
ว่า
นายประยงธรรมสอนด้วย
ประโยชน์ธรรมสอนด้วย
สิ้นกาลนานเท
สิ้นิกาลนานเทอญ
น ปัจจัย
มาหาพี่พิมพ์ไปเมื่อขี่มอเตอร์ไซค์ด้วยพี่พิมพ์ไป
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ละนิยมัตตะกุสเลนะยันตังสัตตมะทังอภิสัมเมจสัพโพติจตุโตจักวะ จะตามโมตุอนาติมาโนสันตุสโกจะโสปโลจาปะกินโยจะสันลาโอกาโมเตสันติตาริโยจะนิปะโกจาปะกะโกเนตุอนานุมิโตนาจากุ
เป็นพิธี
กินยิเยนะวิญญูปะเลอุปวาทโยสุขิโนวะเขมิโนอนุสัมเปตตาภวันตุสุเกตตา
ทำบุญ ทาน เจดีย์ทราย 108
ปนา กนวะตวะระวะระวะเสตานิภวะเยมันต
ครบรอบ
จิมาลจากาโลกาตุลา
100 วัน
เยจานิ จารุเรวะสันเตอวิโตเลพุทธวะสัมภเวสิวะสัมเปสัตตาภวันตุสุขิตตานะปโลปลังเนโกเปรานาติมันเยนะกาตาจินังกินเยปยาโรสนาปฏิกสัญญามัญญามัญญาสาสุกามิสยมาตายาตาเนยังอุปังอายุสเอกพุทธมานุระเทวเมธรรมพุทธสุมานะสัมภวะเยอปาริมานะเมตัญญาสัพพโรกาสมิมานะสัมภวะเยอปาริมานังอุทังอโตจติริยัญจาสัมมาทังเวลังอาสัพพตังนิสัญจลังนิสิโนวาตยโนวายวันทัสสวิกาตาเมโตเอตัสติงอติทยาปัมมะเมตาวิหารัง
อิตามาโห
ทิติจานุปกรรมสีลาวาทัสเนนะสัมปันโนกัมเมโสวินยเกตานะเอชะโตกัมปะสยังมุนาริติติกาลนิยเมตาตุตายานิธัมโพธานิสัมมะกตานิภุมานิวายานิวันตาลิเกนะนาคตังเทวมนุสัมโพธิตัมพุทธานามาสัมมาตุวะติโหนโนยานิทัมพุทธานิสัมมะกตานิภุมานิวายานิวันตาลิเกนะนาคตังเทวมนุสัมโพธิตังธัมมังนามาสัมมาตุวะติโหนโนยานิทัมพุทธานิสัมมะกตานิภุมานิวายานิวันตาลิเกนะนาคตังเทวมนุสัมโพธิตังสังฆังนามาสัมมาตุวะติโหนโน ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ ทิชิตามาริตาลุมังคิปะเมวะสัมเมตตุสเปปุเรนตุสังฆปาจันโทปนะละโสยะถามณิโชติละโสยะถาเอวังโหนโชดีและบัดนี้ยามนี้หมายมีตนตัวนางสาวราชกุลกรธรรมสอนเป็นเก้าพร้อมด้วยสามีและลูกเต้ายาธิกาสัมมันดาวงศาปินนอได้น้อมนำมายังเจดีย์ทราย108 กองน้อมมาผาธนาถวายเป็นตาเนื่องในงานทำบุญ100 วันในดีกาการะวันนี้เมื่อได้หือทานแล้วจะตานจ่อตานจูงจานเจดีย์ทรายเป็นกระพะเดชะไปถึงยังตนตัวแห่นายไปยงพำมาสอนนั้นเป็นป้อหือได้ขี่ข้ามวัฏโอคาสงสารหือถึงเมืองเนรปานเมืองมิ่งจาเป็นโมเตและแห่งสาวะและกิเลสตัณหานิพพานะสิ่งเวยผลจึงจะกลับมากับปากกระทำตามที่ปาหสารบรรดาลูกเต้าหลานเหลนญาติกาพี่น้องของตนนั้นอยู่มาดูธรรมคนมีสุขมีสลีติกา อายุบังแกยาเฮือประกอบไปด้วยกายกตุและเจติกตุไปจุวันจุยามอากรรมกรรมหาธนาแห่งลูกเต้าหลานเหลนมีด้วยข่าวการแสดงสมิสันตุขอของสมโมนาลายไฟอ้างสมดังคำปอนของสลีสัพพัญญูพระพุทธเจ้าหาตเทศนาไว้ว่ายัญจะโกทากินาติ
นาทินาสังฆามิสุปฏิติกาติกลาตัง
กามิสุปฏิติกาติกลาตังหิตายาตถานาโต
โตภะคะวะริโตยานิ
อุปกรรม ยานิธัมโมจายังนิดาสิโตเปตานะบูชา
นิดาสิโตเป
จักตาอุราราพรัญจะภิโกนะมโนปฏินังตุเม
จักตัง พระรัญญาภิโกนมโนปฏินังตุเมปุญญาปตุตัง
ยาปัจจุตังอนาคกันติ
กกันติสเมติโยวิวาจันตุสัพพโลโกวินาศตุมาเทภวันวัน
วิวาจันตุสัพพะ ตาราย
โยสุเกเตกายุโกภวะมิวาทนาสีลิสเนจังโวทาปัจจายโนจัตตารโอธัมมาวาทันติอายุวันโนสุขัง
ชนะ
มาลัง